ก่อนเริ่มรับชมคลิป ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ MG Chaiyaphum ด้วยนะครับ
สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่สนใจรถ MG วันนี้ผมบอยประชัยที่ปรึกษาการขายโชว์รูม MG Chaiyaphum จะมาแนะนำรถยนต์ MG5 ผมจะมานำเสนอคำนิยามของรถยนต์ MG ซึ่งคำนิยามของรถยนต์ MG มีไว้ว่า Beyond ซึ่งคำว่า Beyond หมายความว่าเหนือกว่า แต่รถยนต์ MG คันนี้จะเหนือกว่ายังไง ผมจะพาทุกท่านไปดูกัน ความเหนือกว่าอย่างที่หนึ่งนะครับ ก็คือด้านราคา ซึ่งรถยนต์ MG ของเรานี้ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 559,000 บาทในรุ่น C 599,000 บาทในรุ่น D และ 689,000 บาทในรุ่น X ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดของเรานะครับ ความเหนือกว่าในด้านที่ 2 ก็คือออปชั่นของรถยนต์ MG5 รับรองได้ว่าเหนือกว่าทุกๆ รุ่นในตลาดนะครับโคมไฟหน้าเป็นแบบ LED Projector นะครับ ซึ่งมีมาให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลย อย่างที่ 2 รถยนต์ MG จะมีดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งทำให้เราเห็นมุมมองอย่างชัดเจน และช่วยในเรื่องความปลอดภัยของที่สำคัญรถยนต์ MG ของเรายังมีระบบ iSmart และมีหลังคาซันรูฟมาให้ในตัว X ของเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมภายในกันนะครับมีความสวยงามขนาดไหนภายใน MG5 ของเรานะครับ นี่คือภายใน MG5 ของเรานะครับผม อย่างแรกเลยที่เด่นและสะดุดตาก็คือจอข้างหน้านี้นะครับ เป็นจอ 10 นิ้วนะครับผม มีตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นให้เราเลย ที่สำคัญรุ่นเริ่มต้น ก็มีเบรกมือไฟฟ้าและออโต้โฮเช่นเดียวกับรุ่นท็อปนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับแต่ว่าตัวท็อปจะมีเพิ่มมาให้ก็คือ Cruise Control นะครับผม ซึ่งจะล็อกความเร็วอัตโนมัติเวลาเราขับทางไกลจะได้เพิ่มความสะดวกสบายให้เราด้วย อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเบาะไฟฟ้านะครับ ในรุ่น 1.5x นะครับผม นี่เราสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกยกขึ้นยกลงได้เลยนะครับผม สบายมากๆสำหรับภายในด้านหลังนะครับผม legroom ของเราเมื่อเรานั่ง นี่เป็นการปรับตามการขับขี่จริงนะครับผมและผมมานั่งข้างหลังของคนขับ ช่องว่างระหว่างเข่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมฉะนั้นแล้วห้องโดยสารของ MG5 เป็นห้องโดยสารที่กว้างมากกว่าทุกๆ รุ่นใน segment เดียวกันนะครับ ที่สำคัญมีแอร์หลังมาให้ในทุกๆ รุ่น ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น พร้อม B 4 จุด สามารถทำให้ทุกท่านเพลิดเพลินกับการเดินทางได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าโทรศัพท์ของท่านจะหมดแบตนะครับผม คราวนี้เรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของเราบ้างนะครับผม ซึ่งห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของ MG5 กว้างขวางเป็นอย่างมากนะครับและที่สำคัญ เราสามารถพับเบาะ ลงไปได้ด้วยเมื่อเราจะใส่ของที่ยาวขึ้น ส่วนตรงนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับผมเติมลมฉุกเฉินเมื่อเวลาเรายางรั่วจะเห็นได้ชัดเจนว่า MG5 ของเราสวยหรูดูสปอร์ต แต่ราคา เทียบเท่ากับ Eco Car เท่าคุ้มค่ามากๆสำหรับทุกๆท่านที่จะมาจับจองนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้มารอดูกันว่า EP หน้าเราจะไปรีวิวรถรุ่นไหนกัน
พี่บอยโปรโมชั่นล่ะครับ
โปรโมชั่นเหรอครับลืมไปเลย ดาวเริ่มต้นแค่ 34,900 บาท หรือท่านจะเลือกขับฟรี 90 วันขอบคุณมากครับ